ปัจจุบันนี้ P E ลดลงมาเกือบทั้งตลาด
ใช่
เราหาค่าเฉลี่ย P E จากปีย้อนหลัง ซึ่งค่าเฉลี่ย P E ที่ได้มานั้นสูงกว่า P E ปัจจุบัน อย่างนี้เราจะยังใช้ค่า
ครับ
P E จากค่าเฉลี่ยมาใช้ประเมินได้อยู่หรือเปล่า
อืม ถ้าย้อนไปดูในอดีตนะครับ สิบ ปีที่ผ่านมาค่าเฉลี่ย พี อี เนี่ยจะสูงกว่าตอนนี้แน่นอน แล้วก็เหมือนจะสูงกว่าตอนนี้ สอง เท่าด้วยซ้ำมันจะมีประโยคหนึ่งครับที่พี่พูดเอาไว้ว่าการใช้ค่าเฉลี่ย พี อี ในอดีตได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งเนี่ยนะครับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นปกติ แต่พี่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติ ดังนั้นเนี่ยนะครับค่า พี อี เนี่ยมันก็เลยไม่เท่าเดิม ข้อที่สองนะครับการเติบโตของธุรกิจว่าต้องใช้การเติบโตแบบ mature state แล้วอะแบบที่เขาไม่ค่อยโตแล้วอะเป็นพื้นฐานลองนึกภาพดูว่าถ้าบริษัทนี้เขาเติบโตในอดีต สิบ ปีที่ผ่านมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมาตลอด ค่าเฉลี่ยนั้นน่ะมันจะเหมาะสมกับการเติบโตของเขาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ รวมถึงอาจจะมีปัจจัยสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมขึ้นมานะ เช่น อัตราดอกเบี้ย นโยบาย หรืออะไรพวกนี้ด้วยมาเกี่ยวข้องด้วยครับที่ทำให้ พี อี เนี่ยมันอาจต้องลดลงจากความคาดหวังเรื่องชดเชยความเสี่ยงกับพวกพันธบัตรรัฐบาลพวกนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปก่อนว่าการใช้ พี อี เนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ยังคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องดูบริบทรอบข้างนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง